ใครที่กำลังตามหาวิธีการปลดล็อก Achievement บน Steam นะครับ ไม่รู้ว่าหลายคนเลิกเล่นไปแล้วหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ quest มันค้างอยู่ที่เดิมนะฮะ อย่างที่เห็นก็คือนี่ quest มันบอกว่าอีก 90 วันจะปลดล็อกนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นอีก 2 วันข้างหน้านะครับ ซึ่งมันก็ใกล้แล้วแหละ Achievement ที่ผมปลดล็อกไปแล้วน่าจะมีอยู่ประมาณ 20 Achievement นะครับ แต่ว่าใน 20 Achievement เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดเนาะ ผมจะมาพูดแค่อันที่ผมรู้นะครับ แล้วก็อันที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันแบบปลดล็อกตอนไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะ โอเค Achievement แรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Social Butterfly นะครับ Social Butterfly เนี่ยให้เรา add เพื่อนที่อยู่ต่างสำนักของเรานะครับ 4 คนนะครับ อย่างสมมุติของผมเนี่ยเป็นสายหมัดใช่ไหมผมต้อง add เพื่อนที่อยู่ต่างสำนักของผมนะ อย่างของผมอยู่ซ้ายล่างนะครับ กดไปที่ตัว O ก็ได้นะกดตัว O ปุ๊บแล้วเราก็กดไปที่อันที่ 2 นะครับ แล้วก็ไปที่ล่าสุดนะครับอันเนี้ยผมก็จะมีเพื่อนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับ ก็มีซิลฟ์1สำนักนะครับ แล้วก็มี Summoner 2มีพิน3มีหอก4นะครับ แล้วก็มีนักดาบ5นะครับ ก็เกินแล้วแหละนะครับมันก็จะได้ achievement นี้มานะครับ achievement อันต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็น Path of the Beggar นะครับ อันนี้ก็คือวิธีเข้าง่ายๆผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ ก็คือการที่เราเข้าไปในสำนักขอทานนะครับ ก็ ในช่องผมเนี่ยยังไม่มีวิธีเข้าสำนักขอทานนะ แต่ว่ามีวิธีการหา skill ขอทานนะครับ ก็ วิธีการเข้าสำนักขอทานนะก็คือให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็ไปที่สำนักยุทธภพนะตรงนี้ โอเค แล้วเราก็เลือก อันที่2นับจากขวานะครับ ของผมจะเป็นสีทองทองเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้าสำนักเนี่ยมันอาจจะเป็นสีเทาอะไรประมาณนี้ ก็กดไปก่อน
哈哈哈哈哈！入我丐帮，五湖四海皆兄弟。
โอเค วิธีเข้าสำนักนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านขวาเนาะ แล้วก็ เราจะเห็น quest ขอทานเดินทั่วแผ่นดินนะครับ วิธีปลดล็อกก็คือให้ขอทานสำเร็จ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ รางวัลชื่อเสียงถึงแสงรุ่งงามลอดเมฆนะครับ อันนี้ก็จะได้ชุดด้วยแล้วก็ได้เข้าสำนักด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค achievement นั่นต่อไปนะครับก็คือ Supreme Strength นะครับ ก็คือเป็น 100 Combo Slash in Trial by Combat นะครับ ก็อันนี้ก็วิธีได้ก็ง่ายๆเลยให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็ไปที่งานประลองนะครับ อันซ้ายอันขวาก็ได้นะครับ มันจะเป็นการต่อสู้กับ player เนาะ ซึ่งมันก็จะนับหมดเลย ก็ให้เราไปเตะเตะต่อยต่อยใครก็ได้นะฮะให้ครบ 100 combo อย่าโดนยกบ่อยอะไรมาแค่นี้ก็น่าจะได้ achievement นี้แล้วนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ Blade Bloom นะครับ Blade Bloom Craft and Orange Gear Skill นะครับ ก็ Orange Gear Skill ก็คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวผม พาไปดู ไปที่มุมขวาบนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ตัวละคร ไปที่อุปกรณ์ชิ้นไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกชิ้นนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กดที่พัฒนานะครับ แล้วเราก็กด สร้างนะครับ นี่ Orange Gear Skill จะดูอย่างนี้ครับ ให้เรากดที่อุปกรณ์นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นแบบลายอะไรสักอย่างเนาะอย่างอันนี้เป็นลายสีแดงนะครับส่วนอันนี้เป็นลายสีส้มๆเหลืองๆนะฮะ อันนี้เป็นลายสีฟ้านะครับ Orange Gear Skill คือไอเนี่ยสีส้มเนี่ยซึ่งวิธีที่จะได้มาเนี่ยเราก็อาจจะต้องสุ่มเนาะอาจจะแบบกดตรงนี้แล้วก็กดสร้างไปนะครับมันก็จะสุ่มมานะฮะหรือว่า เราจะใช้วิธีการแบบใส่อันนี้ก็ได้ใส่ไอเทมเนี่ยมันก็จะได้ ของในเกรดนั้นเลยเนาะอย่างของผมเนี่ยผมอาจจะสุ่มมาแหละแล้วก็ได้สีทองนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมมีตอนเนี้ยผมมีสีม่วงสีแดงสีฟ้านะครับซึ่งมันไม่ใช่ Orange Gear Skill เนาะถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมมีของเนี่ยก็อาจจะต้องกดของสีส้มนะครับแล้วก็กด เสริมพลังได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องกดตรงเนี้ยด้านซ้ายสุดเนี่ยแล้วก็กด random แค่นั้นเอง มันก็จะสุ่มให้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะได้เป็น สีฟ้า สีฟ้านะครับไม่มีสีแดงสีส้มสีอะไรหรอกนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับก็คือ Radiant Light นะครับอ๋อไอ้เหี้ยหลุดมาหนึ่ง Radiant Light Radiant Light นี่ครับ Equip 5 Golden Inner Skill นะครับอันนี้ก็เป็น กำลังภายในมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็ไปที่วิชายุทธ แล้วก็ไปที่กำลังภายในเนี่ยเห็นไหมให้เราใส่อุปกรณ์อย่างเงี้ยสีส้มนะครับย้ำว่าสีส้มเอ้ยมันเป็นเหลืองๆเนาะออกเหลืองๆส้มๆก็ใส่เนี่ยสีส้มให้ครบ5ชิ้นนะครับของผมก็ครบ5ชิ้นแล้วแหละ ก็ถ้าเกิดใครเพิ่งเล่นเนี่ยอาจจะมีแบบเป็นสีแดงสีฟ้าอันนี้สีแดงนะครับอันนี้สี ม่วงนะครับแล้วก็สีฟ้าเป็นระดับต่ำสุด ก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆยังไงมันก็มีอยู่แล้วนะไอ้ตรงเนี้ยมันแจกเยอะมากนะครับในกระเป๋าผมยังมีเลย นี่ ไหนวะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเลือกได้เลยนะฮะเลือกอันไหนก็ได้ แล้วก็ที่ผมมีอยู่ก็มีเยอะอยู่อันนี้ไม่ต้องเติมไม่ต้องเคี่ยอะไรเลยโอเคไหมก็จะได้มาเยอะมากนะครับ กำลังภายในนะฮะเนี่ยเห็นไหม ผมมีเยอะมากอันสีทองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอันนี้มีครบแน่นอนนะ achievement นี้ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็คือ อะไรวะเชอร์ผิง ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมไม่รู้นะฮะอันนี้ก็คือ make your first post นะครับก็ให้เราโพสต์ในเกมเนาะหลายๆคนผมคิดว่าอาจจะไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยมีแบบเป็นโซเชียลมีเดียนะฮะเราสามารถโพสต์ที่อะไรก็ได้ในเกมนะครับ เนี่ยวิธีการโพสต์ก็คือให้เรากดตัว O ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปที่เนี่ยที่มันเป็นสีๆเนี่ยเป็นกังหันลมสีๆเนี่ย ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ของฉันนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือโพสต์ของผมนะซึ่งก็ มีกดไลค์อยู่2คนที่ใครวะ อ๋อเพื่อนแฟนผมโอเค ก็วิธีการโพสต์นะครับให้เรากดโพสต์ด้านล่างนะครับนี่แล้วก็โพสต์ที่อะไรก็ได้นะครับบอกเบียวๆก็ได้ หาแฟน <laughs> แล้วก็กดโพสต์แค่เนี้ยก็ได้ achievement แล้วนะครับอันต่อไปนะครับก็คือ Silken Attire ใช่ไหมอ่านถูกปะวะวิธีทำอันนี้นะครับก็ให้เราใส่ jade level 1เนาะ jade level 1คืออะไรก็ ให้เราไปที่มุมขวาบนเหมือนเดิมเลยนี่แล้วก็ไปที่ ตัวละครนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์สักอันหนึ่งนะครับ ผมกดอัปเกรดเอ้ยกดพัฒนานะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่ฝั่งนะครับ jade level 1ก็จะเป็นเนี่ยพวก jade เนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันใส่ครบแล้วใช่ไหม ก็มันจะเป็นเลเวล3เนี่ยเห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งเล่นแรกๆนะมันจะเป็นแบบเลเวล1เนาะก็ใส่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 ไปนะใช้เงินไม่กี่แสนหรอกนะครับ ใส่เลเวล1ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกเองนะครับ Rare Confidence นะครับ อันนี้ receive a like for the first time นะครับ ก็ให้เราได้รับเราต้องได้รับไลค์หรือว่าได้รับกดถูกใจในเกมอะไรเงี้ยจากอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าเราจะได้ไลค์ได้จากการ PVP นะครับหนึ่งแล้ว แล้วก็การลง dungeon แล้วก็การโพสต์ในโซเชียลเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย ก็โพสต์ในโซเชียลแล้วก็แต่ว่า โพสต์ในโซเชียลนะครับ ได้ไลค์ก็น่าจะได้ achievement นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบลงโซเชียลนะฮะอายเขินนะครับ ก็ไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็ไป dungeon นะฮะลง dungeon ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีใครสักคนแหละกดไลค์ให้เราแต่ dungeon นี้น่าจะยากเนาะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ได้อันดับหนึ่งจริงเนี่ยแม่งจะได้ไลค์ยากมากนะครับ ส่วนงานประลองก็เหมือนกันนะครับ คนแม่งก็ไม่ค่อยไลค์กันหรอกไอ้เหี้ยก็ แนะนำให้ลงโพสต์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสักคนมากดไลค์ก็ได้ อันต่อไปนะครับก็คือ overall score list 30,000นะครับ overall score ก็เป็น ตัวพลังตัวละครเรานะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละเนาะก็กดไปที่มุมขวาบนเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตัวละครนะครับ แล้วก็สังเกตที่มุมซ้ายบนนะครับ ของผมเป็น 58,536 นะครับ เห็นไหมผมเล่นมาประมาณ เท่าไหร่วะอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละก็คิดว่าเกินแล้วนะ30,000สำหรับใครที่มีเวลานะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาอาจจะเล่นช้าหน่อยอันต่อไปนะครับก็คือ Gear Enchant Perfection นะครับ Full Body Gear Enchant Reach Tier 1 Perfection นะครับ ก็ วิธีการทำก็คือมาที่เดิมเลยนะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ แล้วก็พัฒนานะครับ แล้วก็ไปที่เนี่ยตรงเนี้ยเสริมพลังนะครับ แล้วก็อัพให้เป็นเลเวล1ให้หมดเลย นะฮะมันก็จะได้เป็น เอาเซตนะครับ เนี่ยเห็นไหมเซตเสริมพลังขั้น1แล้วก็เซต perfect ขั้น1นะครับ ก็เราต้องอัพให้หมดทุกชิ้นนะครับ ให้ถึงบวก1แล้วเราก็จะได้ achievement นี้นะครับ เนี่ยของผมเป็นบวก5บ้างบวก6บ้างบวก4บ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือมันผ่านบวก1มาหมดแล้วนะครับ ก็เลยได้เอฟเฟกต์พวกนี้ แล้วก็ได้ achievement มาด้วย อันต่อไปนะครับก็คือ เสียงที่อะไรวะแป๊บนึงนะ ไอ้ที่เสียงดัง ผมขอหาที่อยู่มากัน โอเค ตรงนี้แล้วกัน achievement อันต่อไปนะครับก็คือ practice make perfect นะครับ ก็วิธีทำเนี่ยให้เราเข้าไปใน มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกที่วิชายุทธนะครับ แล้วก็ไปที่ skill นะครับ skill ที่เราจะทำให้มันเป็น proficiency หรือว่าเป็นระดับความชำนาญได้เนี่ย เราจะต้องเป็น skill ทักษะพิเศษนะครับเนี่ย มันก็จะมีตรงมุมขวาล่างนะครับ อันนี้เป็น0/1000ก็คือยังไม่ถึงเชี่ยวชาญเนาะ แต่ถ้าเป็นอันสีทองที่ผมใส่อยู่เนี่ย ผมถึงเชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น 1000/1000 นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวไปที่ยุทธภพนะครับผม แล้วก็ไปที่เหล่ายอดฝีมือนะครับ เนี่ยมันก็จะมีตรง เลื่อนขั้นเหมือนกันนะครับ เป็นระดับความเชี่ยวชาญ ซึ่งระดับความเชี่ยวชาญตรงนี้เนี่ยมันได้จากการใช้ skill บ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ผมไม่รู้ผมลองให้ดูได้หรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหม ของผมมันเต็มอยู่แล้วนะเป็น skill นี้เนี่ยผมเปลี่ยนแล้วกันนะครับ วิธีได้ระดับความเชี่ยวชาญสมมติเป็นอันนี้นะ โอเคผมจะกดใช้ skill นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับได้เป็น 90 ระดับความเชี่ยวชาญนะครับทับ 1,000 ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตีมอนเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะใช้ skill ตรงนี้ได้ ระดับความเชี่ยวชาญเราก็มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็จะ เป็น proficiency ได้นะครับแล้วก็ achievement มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับก่อน achievement อันต่อไปนะครับจะเป็น golden legend นะครับ obtain a golden inner skill for the first time นะครับอันนี้ก็จะเป็น กำลังภายในของเรานะครับซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าอันเมื่อกี้เราก็ใส่ไปครบ5ชิ้นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าได้ achievement เมื่อกี้ achievement นี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เนี่ยมันจะได้พวกของอย่างเงี้ยมาแล้วครับแล้วก็กดใช้มันก็จะได้พวกเนี่ย golden inner skill ก็คือพวกนี้นะครับหรือว่าถ้าใครยังนึกไม่ออกเนี่ยก็ให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับผมแล้วก็ไปที่ตัวละคร เอ้ยไม่ใช่มุมขวาบนนะครับแล้วก็ไปที่วิชายุทธแล้วก็ไปที่กำลังภายในนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น golden inner skill นะครับถ้าเกิดเป็นระดับต่ำลงมาก็จะเป็นเนี่ย เป็น purple inner skill นะครับแล้วก็เป็น red inner skill แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น blue inner skill นะครับซึ่ง เราจะต้องมีไอเนี่ยสีทองเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ1ชิ้นแค่นั้นเองเราก็จะได้ achievement นี้มานะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Martial Mastery นะครับก็คือให้เราอัปเกรด skill ครั้งแรกนะครับวิธีอัปเกรด skill ครั้งแรกก็เนี่ย นะฮะให้เรามาที่มุมขวาบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่วิชายุทธนะครับแล้วก็ให้เรามาที่เนี่ย ตรงไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเล่นเกมแบบครั้งแรกจริงๆนะฮะเล่นแบบเล่นแรกๆเลยเนี่ยมันจะให้เราอัพ skill บ่อยมากนะครับจากเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันเป็น15ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น1เราก็อัปเกรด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 ให้มันแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เราก็จะได้ achievement มานะครับ หรือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นตรงนี้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยก็ให้เรามาเลื่อนขั้นตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการเลื่อนขั้นตรงเนี้ยมันก็ต้องใช้สมุดใช่ไหมซึ่งถามว่าไอ้สมุดมันไม่เชิงสมุดนะมันเป็นแบบหน้ากระดาษอะ ถามว่าไอ้หน้ากระดาษนี้ได้มาจากไหนนะครับก็ให้เรามาที่ หอสมบัติล้ำค่านะครับแล้วก็ไปที่ ตลาดนะครับ แล้วมันก็จะมีขายเนี่ยเห็นไหมมันก็จะใช้แต้มตรงนี้นะครับซึ่งผมก็จริงๆก็ยังอัพไม่หมดหรอกแต่ว่าก็อัพไปพอสมควรแล้วนะครับ skill ที่ผมใช้บ่อยๆผมก็อัพไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวละครผม อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Dream of Sanqing นะครับซึ่ง Achievement นี้เนี่ยจะได้ง่ายมากนะครับแต่บอกตามตรงว่าผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่ามันต้องเล่นไปถึงจุดไหนนะครับแต่วิธีการได้เนี่ยก็คือการที่เราทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราทำ quest หลักไปเรื่อยๆซึ่งผมคิดว่าไม่เกินวัน2วันนี่แหละนะครับให้เราทำ quest ไปเรื่อยๆจนถึงภูเขาซานซิงนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็น นี่เขาซานซิงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเผื่อใครนึกไม่ออก มันจะเป็น map ที่เป็นเกาะลอยฟ้าครับตอนแรกๆเราจะได้ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเขาซานซิงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาบนนี้แล้วเนี่ยแล้วยังไม่ได้ achievement นี้นะครับ ก็ให้ลองทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเขาซานซิง ซึ่งผมเดาว่าคงใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ achievement นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ก็จะเป็น achievement อื่นๆนะครับที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกแล้วก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันต้องปลดล็อกยังไง เพราะว่าผมก็ยังไม่มีประสบการณ์แล้วก็หาข้อมูลไม่เจอจริงๆ แต่ว่า เท่าที่รู้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี achievement ไหนที่แบบรู้เพิ่มเติมมาแล้วแบบอยากจะมารีวิวต่อเดี๋ยวผมจะทำเป็น part 2ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจข่าวสารเกี่ยวกับ Sword of Justice นะครับ หรือว่าอยากได้trick วิธีการเล่นอะไรใหม่ๆ หรือตอนนี้เนี่ยมันมีคลิปเนื้อเรื่องของเกม Sword of Justice เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่กดรัวๆนะครับ เพื่อให้เราเล่นตามเพื่อนได้ทัน หรือว่ารีบอัพตัวละครนะครับ แล้วอยากจะย้อนมาดูเนื้อเรื่องแต่ขี้เกียจเล่นตัวละครใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่องนี้นะครับ หรือว่าให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ จะมี playlist ของ Sword of Justice Story อยู่นะครับ ก็เข้ามาได้เลย ผมเรียงตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 มาเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดแล้วก็ให้มัน auto run ไปได้เลยนะครับ มันก็จะดูเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ว่าในส่วนของเสียงพากย์เนี่ยผมไม่ได้พากย์ไว้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันอาจจะเสียอรรถรสเนาะซึ่งตัวละครก็มีหลายตัวมาก ผมคงจะพากย์หลายเสียงไม่ได้จริง แต่ว่าคิดว่าหลายๆคนก็คงจะชินกับการอ่านซับนะครับสำหรับใครที่แบบดูเมะญี่ปุ่น โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า